อัสสลามุอะลัยกุมครับนะสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับผม kru chai คนเดิมครับนะมาปอบเปิ่นเปิ่นเปิ่นปากบ่ายนะครับนะวันนี้เนี่ยเราก็มาต้านกาแฟกันแล้วนะครับ นะต้านกาแฟกันเลยไหมครับผมนะต้านกาแฟปากบ่ายนะครับนะลมปัดเย็นๆนะครับนะสบายนะครับ เมื่อวานเราก็ได้พบกันแล้วนะครับวันนี้เนี่ยพอมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้เราคุยกันว่า วันนี้เนี่ย ผมอยากจะถามเพื่อนๆว่ามีใครบ้างครับที่กำลังมองหาช่องทางสร้างรายได้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นรายได้เสริมรายได้หลักหรือต้องการที่เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรสักอย่างเนี่ย ถามว่าเพื่อนต้องการรายได้สักเท่าไหร่ได้ สองหมื่น สามหมื่นหรือว่าเดือนละห้าหมื่นหรือว่าเดือนละแสน นะครับ อยากจะถามเพื่อนๆว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆมีช่องทางไหนบ้างครับที่สามารถทำรายได้ได้เดือนละห้าหมื่นเนี่ย มีบ้างไหมตอนนี้ช่องทางในการสร้างรายได้นะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยถ้าเพื่อนสนใจเนี่ย ก็ฝากติดตาม kru chai นะครับนะเพราะ kru chai มีช่องทางในการสร้างรายได้กับเพื่อนๆนะครับผม เมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่องของการสร้างรายได้ผ่านออนไลน์นะครับ ผมพอที่อยากเลี้ยงให้เพื่อนฟังว่าวันนี้การทำออนไลน์เนี่ยมันมีอยู่สองแบบ เหมือนออนไลน์ตัวๆไปที่เพื่อนรู้จักเนี่ยก็คือ ขายไลฟ์สดขายออนไลน์โดยตัวไปเนี่ยที่เขาไลฟ์สดขายกันอยู่อะนะเพื่อนต้องไปหาสินค้ามาเองต้องลงทุนเองนะสักหาเบิร์นว่าตักเซน นะมาสต็อกสินค้าไว้เต็มบ้านเลยนะให้เต็มโกดังเลยนะครับแล้วมาไลฟ์สดขายนะครับแล้วก็มาแพ็คสินค้ามาส่งสินค้า นะมาตอบกาเช็ดลูกค้าตั้มทุกอย่างเองหมดเลยนะครับ นะถามว่าเพื่อนชอบแบบแบบนั้นไหมครับผมอันนั้นคือ ออนไลน์อีกแบบนึงคือออนไลน์โดยทั่วไปเหมือนที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย นะไลฟ์สดขายสินค้าโดยทั่วไปเพื่อนชอบไหมครับแบบนั้น แต่ถ้าชอบเพื่อนมีเงินลงทุนสักสามเบอร์นาเบอร์ตักเซนไหมครับ นะถ้ามีเพื่อนตั้มไปเลยออนไลน์แบบนั้นก็ดีนะครับ แต่ถ้าหากว่าขาขายได้ดีเนี่ยขายดีเนี่ยรุ่งครับ นะเพราะวันนี้คนไล่คนรุ่งดูตัวอย่างพิมพ์พิพายเลยครับรุ่งเลยครับ นะแต่ถ้าหากว่าขายไม่ดีร่วงครับ นะถามว่าเพื่อนชอบไหมแบบนั้นครับผม นะแต่ถ้าหากว่ามันไม่ชอบมันมีออนไลน์อีกแบบนึงเรียกว่าออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์ม Affiliate Marketing นะครับนะอันนี้เป็นออนไลน์แต่ว่าไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องสต็อกไม่ต้องแพ็คไม่มีความรู้ก็ทำได้อยู่ที่ไหนก็ทำได้ผ่านออนไลน์จ่ายแก่โทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวเนี่ยนะครับโดยที่ผมนำเสนอเปิ่นๆก็คือการสร้างรายได้แบบ Affiliate Marketing shop genix เนี่ย ตามว่า shop genix จริงๆเนี่ย Affiliate เนี่ยมันมีอีกหลายแบบนะครับ นะมันแตกต่างกันออกไป แต่วันนี้ผมคุยเรื่อง shop genix นะครับตามว่า shop genix เนี่ยมันต่างจากธุรกิจอื่นต่างจากออนไลน์อื่นปันปลือครับ ธุรกิจ shop genix เป็นธุรกิจที่ว่ามันไม่ได้ขับเคลื่อนโดยงานขาย มันไม่ใช่งานขายไม่ใช่ขายของบอกแต่ขายของวันไหนเราไม่ขายเราก็อด นะครับ แต่ว่า Affiliate แบบ shop genix นี่มันขับเคลื่อนโดยรายจ่ายที่ทุกคนต้องจ่ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเราจับหลักกิจให้ดีนะครับหลักกิจพื้นฐานเนี่ยก็คือเปลี่ยนรายจ่ายประจำของเราแต่ละบ้านให้เป็นรายได้ ไม่จ่ายชวนกันมาจ่ายให้มากๆไม่จ่ายนะครับเอารายจ่ายประจำที่ทุกคนต้องจ่ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยมาเป็นรายได้ก่อน อย่างเช่นอะไรบ้างอะค่าไฟจ่ายไหม วันนี้ถ้าไม่จ่ายตกตัดไฟไหมครับแน่นอน ป้อนดอดป้อนบานป้อนกันไหมครับ จ่ายบัตรเครดิตจ่ายไหมครับจ่ายบิลโทรศัพท์จ่ายไหมครับ นะช้อปปิ้งออนไลน์ช็อปกันบ้างไหมครับ นะซื้อของจ่ายจำเป็นพวกอ่า ของจ่ายในครัวเรือนนี่ต้องซื้อไหมครับ อันนี้คือรายจ่ายประจำที่เราต้องจ่ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ อันนั้นธุรกิจ shop genix เนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยรายจ่าย ที่ทุกคนปฏิเสธไม่ได้จะต้องจ่ายมันก็เลยทำให้ธุรกิจ shop genix วันนี้เติบโตมากเลยครับในสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมียอดการ ซื้อมียอดการจ่ายมียอดธุรกิจเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสามล้านในสามเดือนเพิ่งเปิดเนี่ยครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบสามล้าน ถามว่าวันนี้เพื่อนจะสนใจหรือไม่สนใจก็ตามเนี่ยธุรกิจ shop genix เนี่ยมันโตอย่างก้าวกระโดดอย่างแน่นอนเลย นั่นนะอีกสองปีหรือสามปีข้างหน้าเพื่อนก็มาดูกันว่ามันจะโตถึงขนาดว่ากี่ร้อยล้านกี่พันล้านนะครับ อันนั้นวันนี้เป็นโอกาสผมจะไม่ลงลึกรายละเอียดเพื่อนลองเข้าตัดสินใจเข้ามาศึกษาการสร้างรายได้ Affiliate Marketing ผ่านแอป shop genix ดูนะครับ นะว่าการเปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายได้นี่มันเป็นผันผลือ มันขับเคลื่อนโดยรายจ่ายนี่มันเป็นผันผลือนะครับอันนั้นฝากเป็นข้อคิดกับเพื่อนๆนะครับผมอย่าลืมติดตาม kru chai นะครับนะอาจอมาร์เก็ตติ้งใน kru chai ฉลาดช็อปด้วยนะครับผมสวัสดีครับฝากไว้แค่นี้ครับผม